ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันหรือว่าแปะกันครับช่องกดเหลืองเมืองเหนือนะครับวันนี้มาแนวทางบกนะครับเนาะมาหาไข่ในดินครับประมาณนั้นครับผมวันนี้ไม้ก็เป็นไม้ในสวนครับน้ำยายครับผมนะนาโน่สวัสดีครับผม
ครับผม
โอเคครับผมนะแน่ๆลุงลุงว่ากับแม่เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดี๋ยวให้นาหนุ่มเบิกรูเลยครับผมเบิกรูว่าว่าจะมีผลงานหรือว่ามีไข่ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับเนาะโอเคครับผมที่แต่รับชมครับผมลุยครับผมมือระเบิดเริ่มแล้วครับมือระเบิดมือระเบิดเริ่มแล้วครับผมอาจารย์หนึ่งติดธุระอยู่ครับนี่จะตามมานะครับเนาะบอกเฮ้ยนะหนุ่มครับผมมาลุยก่อนเลยครับผมเอาละครับมองออกไปตะบัววันนั้น วัดงูนะ
หูใหญ่กะ อืม
ย่อยละ
เออตัวหูใหญ่นั่นน่ะสบายมาก
นี่ละนี่นี่ละดูเนี่ยนะก็เอาไหนกันนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมมาดูประมาณนี้เลยครับผมว่ากล้องจะถ่ายหันก่อนนะครับเนาะเพราะว่าค่อนข้างจะมืดครับผมมันอยู่เนี่ยครับแข้งก่อไผ่นะครับแล้วก็ล่มลำไยนะครับนะครับ
แล้วอย่างนี้นี่แข่งกันดิเอาไปเจอ
แล้วก็ ผมว่าจะหันหันนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูครับผม
มดหยอบมดหยอบ
ก็ขอว่าประคุดบนแพ้นะควายด้วย
เนี่ยครับ รูมันครับผม
เออหลับไปหลับเงา
แม่มันก็เริ่มออกมาครับผมแดงๆน้อยๆนี่นะครับ
ด้วยแน่
นี่ครับประมาณนี้ครับผม
ก็แค่เอาเสียบจอกบอสมันกับประตู
โอเคครับผม
แม่
แห่งใดก็ที่แต่ภาพชมครับรออาจารย์หนึ่งเอา
จานหนึ่ง
เอาเสียมมาก่อนครับผมเอาเสียมแล้วก็อุปกรณ์
ที่ดินลงไปสามกอมเลย
มาครับผมเพราะว่า
ยึก
ของเรามันมันมัน
ยึก
แน่หนุ่มเอามาแก้ไอ้เปิ้นฮ้องว่าเอามาแก้จอบนะครับเนาะโอเคครับผมที่แต่ภาพชมนะครับครับผม <laughs> พอดีโทรห้องอาจารย์หนึ่งมาแล้วครับผมปะโทโวยขนาดครับอาจารย์หนึ่งสวัสดีครับผมโอเคครับผมแน่ครับผมลุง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 แน่ๆเปิ้นก็มาเป็นกำลังใจนะครับเนาะโอเคครับผมมาแล้วครับอุ้ยโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ แม่นแม่นโล
ครับผมจะเริ่มปฏิบัติการลุยครับผมเอาละครับ <laughs> แม่หนุ่มมือระเบิดใส่ต่อครับผมโอเคครับเดี๋ยวอาจารย์หนึ่งวิจัยครับผมครับผมใกล้ความเป็นจริงกันมั้งครับผม <laughs> ลุยต่อครับครับผมฟังจากเสียงข้อแล้วอาจารย์หนึ่งครับ
จมูกเขาแน่แล้วครับ
รังคอย เออรังคอยมีตรงนี้เหรอครับผมตรงที่อาจารย์หนึ่งคุณนะครับเพราะว่ามันเสียงมันดังแบบโล่งๆครับโล่งๆโล่งๆในดินนะครับเนาะโอเคครับผมลองดูครับผมนี่เป็นการสันนิษฐานมาได้ของอาจารย์หนึ่งนะครับลองดูว่าจะเตะพระบเตะนะครับเนาะ
ฮะที่มันเห็นนะ
ครับผม
ขนาดงูให้ลูกมัน
จะหนึ่งว่าเอาไอ้ก้อนหินก้อนนี้ออกมาครับผมเนี่ยแม่มันติดนะครับนะ ตัวน้อยๆนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยครับที่เดินนะครับอ่าโอเคกล้องหันนะครับเนาะ
แม่มันขนาดนี้แล้วลูก
แม่มันขนาดนี้ครับผม เนี่ยครับโอเคครับผม
นี่
ครับผมเดี๋ยวว่าจะมามีผลงานว่าจะมีบทบาทครับผมขอซับไปครับนะครับเนาะ
ซับลวงซับก็ตั้งก็ขวยกันแล้วง่าย
โอเคครับ อ่าเพราะว่า มัน ใกล้ความจริงแล้วครับแต่มันเจาะลงมาได้ครับผมเพราะว่ามัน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 นี่ครับมันมีกิ่งลำไยนี่ขวางอยู่ครับผมเฮามันเฮาว่าเฮาเงื้อเงื้อจอบลงลงขูดมันมาได้นะครับเนาะ แล้วก็
แข็ง
มันแข็งครับอาจารย์นึงว่า แล้วก็น้าหนุ่มไปเอาไอ้นะครับเป็นของว่าอย่างอีปิ๊ก กำไพเป็นของว่าอย่างวะ
หูเด้อ
เออ <laughs> ครับสรุปว่าเป็นอีปิ๊กนะครับเนาะที่มันมันง้างง้างระยะสั้นนะครับเนาะง้างฟาดลงระยะสั้นครับแล้วแต่มันจะเจาะดินก็ค่อนข้างจะแข็งด้วยครับผม
แจ็คอยู่นะ
โอเคครับติดตามรับชมครับผมนะครับ เออเดี๋ยว
เออเรื่องเพลงวะ
ครับผม ลองดูครับจานหนึ่งแย่ลงไปครับผมแม่มัน แม่มันกัดไม้หรือว่าโคบไม้ครับเนาะ แสดงว่าใกล้ถึงพงใหญ่มาแล้วครับผมโอเคครับติดตามรับชมครับผมโอเคครับน้านุ่มก็ ไปเอาอีปีกมาแล้วครับลวดเอาเสียมเล็ก เสียมเล็กเสียมใหญ่นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะเจาะลงไปตรง นะครับตรงแกงนี่เลยครับที่อาจารย์หนึ่งชี้เป้าเนี่ยครับเนาะ เพราะว่าดินมันค่อนข้างจะแข็งครับผม แล้วก็อย่างผมบอกด้วยว่าเอาเงื้อเงื้อจอบหรือว่าเงื้อขบกมาได้ครับผมมันเติกกิ่งลำไยครับผม
นี่รอ
โอ้ตกใส่ลงไป
นี่รอ
บัตเต้งอย่างใหญ่
มาทำไมสองเกนะ
นี่รอ
นายกว้ากว้ามาพอหนึ่งนายไปเปี้ยกล้องก่อน
สักสองเกนะ
พี่ไปเปี้ยไปกิ่งหน้ากล้องวุ้น
เอามาเกเลย
นี่รอ
เต้งพ่องกับมีครับผมเต้งพ่องกับมี
เบียร์กองอ่ะ
นี่
รับพอดี
ครับผม
รับเลย
ครับผมครับผมอันนี้ไข่ลูกใหญ่ไข่เต้งมันครับผมว้าวสุดยอดครับ
เฮ้พี่โชว์
ฮะเออโชว์การกินก็โอ้
โอ้ตกตก ยังหมดโชมเลย
ครับผมน้าหนุ่มจะกินโชว์ครับ
บิงโกบิงโก
ดู มันมักดิบครับ <laughs> เป็นซีอูครับผมแม่เนี่ย
เลิกดูอะไรยากแพ้แบบ
อืม
หอมขนาดนึง
โอเคครับผม เจอแล้วเจอจนได้ครับผม
นี่ครับ บิงโกแล้วครับผม
<laughs> สุดยอดครับผมพอดีมันกล้องถ่าย เดี๋ยวก่อนเนาะเรามัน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 ค่อนข้างจะมืดครับผม เดี๋ยวรอตักแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันผมถ่ายให้ดูครับผม
เอาไม้
เออ ง่ายอยู่ง่ายใหญ่เกี่ยวป่ะ
เซ็งมาเลย
ง่ายไป
ไม้เงี้ยวๆกันไม้นั่นเงี้ยวๆ
ว่ามันลงมันเลิกลงเลยอ่ะ อ๋อ เอาเอาไป อะไร เออ พุ่งมากันแน่ตัว
เออเปียหมดเลยมันไปตีงนี่มันอยู่นะตีงกันไหน
เออ
เออบอกให้
เห็นหมอขย่อยเกินหมอ
ไม่ใช่มันเป็นบั๊ก
เออเหม็นว่ะ เอ้าสวยยังเลิกครับ
ใหญ่ครับ
ครับผม
ลงไปเกือบสุดเลยอ่ะ
จานหนึ่งเอาไม้แทงไปครับผมลงเกือบซูดไม้เลยนะครับผมแสดงว่ารังไข่มันใหญ่ขนาดครับผม แต่พอไปแทงใส่ ใส่ไข่มาครับนะโอ้ พี่เต้งแตกมอยเนื้อไม้แตงใส่
เงาไอ้โจ๊กลง โอ้หอมของเงากูเนี่ย
หอมในกระพี่อยู่นะไอ้เนื้อไม้แตงใส่แตกเดียวหมดแหละ
เกือบสุดนั่นแหละ
เสือตายครับวะ หอมขนาดวะ อันนี้สำหรับวันนี้เนอะพี่น้องอินทวัน
ครับผม
พระแม่มาดูพระแม่หมอ
ไข่เต้งๆมาโดย
พระแม่เกียร์เอาบุหรี่ฉุบตัวมาฮะ
ไอ้ของเราเฮ้ย
โอ้เต้งระเบิดลุ่มมันน่ะ
ยังลูกเต้งแล้วเนี่ย
เออเนี่ย ไม่ใช่หมูนะพอเนี้ยพอจะบินไหนแก
งามขนาด ไปถ่ายอะไปถ่ายอะ
ตะวันบัดเต้งกะแก
ไอ้นี่ฮะยืมคนถ่ายหน่อย
มาแจกตะวันบัดเต้งกะ
ฮะแต่ว่าขัดเต้งครับแต่มันเต้งน้อยหรือนี้หอม
มาหอม อันนี้พ้นพันหอมหรอ
ครับท่านผู้ชมปวดสุดยอดเลยครับโอ้ย
เอาเอาบินตักเต้งไปกะบินตักเต้งกันน่ะเอาบินตักเต้งอันนั้นนี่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 
เออ นี่ ปวดเออสุดยอดเลยครับ
นี่ดูบาดอ้อ
ยังถึงไว้ก่อน
อ่ะ
โอเค
อ่าสุดยอดครับผมอาจารย์
โอ้
เต้งเลยแต่ว่า
นี่เลยจะว่า
หอมแน่นะกินเถอะ
เออ
พอกูต้องอืม
สามปอนด์สามร้อยนอนนี่นะดีนะ
ก็ไปนั้น กึ่งเดือนนะพ้นที่จะบินแล้วเนาะ
บินแล้ว ปวดสุดยอดขนาดครับท่านผู้ชม
เอากล้องมาดู
เนี่ยบอกเด้อปากร้อยปากร้อย
เดี๋ยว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 ไอ้หนึ่งฟังเราเถอะกองเปียกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยว หมอหัวมันจะหันที่บางหันที่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาท่านผู้ชม จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะ เคลียร์มันก็มานะ เออพอยื่นพ่อในในโพงค่ะ อันนั้นใส่ก่อนอันนั้นใส่ก่อนเดี๋ยวก่อน ครับผมจานหนึ่งเปียกกันมา
นี่ครับผม จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับ จะเป็นเต้งนะครับ วันนี้เต้งพอดีเลยครับผม
เออครับผมมีเยอะขนาดครับจานหนึ่งว่ะ
กระสอบไหมกระสอบกระสอบไหม
ครับนี่มันได้กึ่งเตื้อเลยเนี่ย
ไม่ได้เกินด้วย
มีไหนกระสอบไหน
ปวด ไปปวดเนื้อแม่มก็มา
มันจะไปเนี่ยเอากล้องมันเนี่ยมันจะตก
เนี่ย อืม ข่างขนาดครับประเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่างกับบดีเลยเฮ้ยเอา ครับผม
นี่ครับผม
ครับผมปวด สุดยอดครับ
ตัดกระเป๋าเลยนะครับ กระสอบมันหัวครับ
กระสอบหัวครับทุกได้ตัดกระเป๋าแสกกระเป๋าจ้อยอ่ะ ไม่มีสองเส้น นะลงทุนขนาดครับนายหนุ่ม ตัดใส่กระเป๋าเขาเลยครับผม
แนวล่ะ
ครับผม แต่หนึ่งว่าขอเอามันดีๆกันครับมาดกว่ามันโพครับผม
โอ้ย
แน่นุ่มเขาเดือดร้อนครับผมฮะ
โอ้ไปตากไปว่าความเลิกของมันนะ
โอ้ไอ้หนึ่งแววว่าจ่อยขึ้นแล้วเนี่ย
อึ๊บ
อันน่ะจะหนึ่งโซ่
อึ๊บอันนี้หนึ่งกระสอบผ่านไปครับเดี๋ยวมันจะเยอะมันจะเทงกันครับ
เอ๊ะ หนึ่งกระสอบ ครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมไปดูในกระสอบนะครับเนาะ เพราะว่าอันอาจารย์หนึ่งตักขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าเอา เฮาเฮาเฮาใส่เยอะมาได้ครับเพราะว่ามันมันจะแน่นนะครับเนาะแล้วก็
ไข่เต้งนั้น
ครับเป็นไข่เต้งมันครับแล้วมันดินมันจะไปไปทับไปโถมไปเถงมันครับเนาะมันแล้วก็ทำให้ไข่แตกได้เลยใส่ได้กับน้อยครับผม แต่หนุ่มเอออย่างก็ แน่หนุ่มแน่หนุ่มไปเอากระสอบครับแม่ไม่ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะท่านผู้ชมดูนะครับว่า มาได้เยอะขนาดหน่อยครับผมละคอยมันสวยหมกดอยครับผมเนี่ยครับแม่นี่เลยครับผมท่านผู้ชม ตอดท่อสุดยอดเลยครับผม อ่าคลิปที่ปล่อยปล่อยนี่ยังมาเต้าเลยนะครับ แล้วก็คลิปแต่ว่าเขายังไม่ได้ปล่อยเนาะยังยังยังมาเต้านี้เลยนะเนาะว่าเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ อืมแอร์นี่กับซีอุยครับผม ดูกี่ไฟติ๊ก พูดแล้วเนี่ยบอกว่าจะ
อันนี้ต้องคิดว่า มหัศจรรย์โค้งใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวเขาเลี้ยวนอกอะไรมาได้เขาเลี้ยวหัวผมจะกับบ่า
อืม เอาเลยเด็กไปได้หนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวบุญจะไปครับ
เดี๋ยวเขาบอกนี่เขียนเรียบว่า เดี๋ยวจัดการเลย มันนี่ยามัน มันกูจักยังไงแค่เบอร์ให้เบอร์ แง่แง่ฮะ
รู้ว่าแล้วมันจะมีชื่อหูของเพลงขนาดละ
โอ้นี่เมานี่เห็นไหม ไอ้เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวมาเลย
มาเลยนี่เห็นมั้ย แป้งเอาแป้งมาแป้งอ่ะ โอ้เนี่ยมันไหนไหนได้ไปจอมว่ะ มันคิดการล่ะฮะวะมาไหมอย่างนั้น
ฮะกูจะหุ้นตัวเอาใจอ่ะ
ไม่เกี่ยวปะฮะ
เออเอานี่เนาะเออเดี๋ยวบอกเว้ยนี่นะ
เพราะแบบเฮ้ยดูมันเหมือน เนี่ยไงมัน
อันนั้นอินดูเนี่ยขึ้นมาอยู่
มันจะอยู่ตัวนั้น บอกมันจะอยู่เนี่ยเด้อ
อยู่เนี่ยเด้อ เลิกตื่นมึงกลัว ถ้าอยู่เนี่ยก็อยู่เด้ออยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ไหน ไปปล่อยเถอะบัว เนี่ย
เด็กมาแล้ว
ไม่มันเตะเคียแล้วเหรอ
เข้าบ้านไหนน่ะอยู่รอ
เด็กมันต้องหูแนวมาโดย
อ๋อนี่แบบมาโจกนี่ไปโดนใส่หัวมันหุ้ยปล่อยดังได้นะโอ้ได้ให้อยากกระปุกหน่อยแล้วมันเจอกิ่งโบนไง
ครับผม
จอกห้วยแช่กิ่งมันลอยเลยล่ะ
ครับผมเดี๋ยวนี้นะนุ่มก็ เริ่มถมถมแล้วนะครับหลังจากเฮา เฮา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 ตัก
โอ้แต่ว่าตื้นนะ
นะ
เดี๋ยวว่าตื้นๆเนี่ยกับ
ตักไข่กับดินมาได้ครับได้ประมาณสองกระสอบครับผม
หัวพ่อ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า นี่ครับได้ประมาณไหนครับผมนี่ครับ
เรียกว่าก่อน
โทษทีครับผม นะครับได้ประมาณ สองกระสอบครับผมโอเคครับสองกระสอบเดี๋ยวเราจะไปทำการถลองบ้านจานหนึ่งนะครับเนอะเพราะว่าอุปกรณ์เหลืออย่างที่เรา
ต่อเวลาเดิน
เราถ่าย คลิปที่แล้วก็มีหั่นหมดนะครับเนาะมันจะง่ายไม่ต้องได้ไปตั้งไปเริ่มใหม่แล้วครับผมโอเคครับผมติดตามรับชมนะครับ โอเคครับผมมาเดี๋ยวนี้ก็มาถึงบ้านจานหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม ขนของครับผม
เอาอุปกรณ์ลงรถก่อนครับ
อุปกรณ์ลงรถก่อนครับผมเพราะว่า <laughs> มันมันมันหนักนะครับเรามีจอบมีเสียมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอากระสอบนี้เข้าไป ที่อุปกรณ์ที่เราจะละล้างหรือว่าถลอกมันนะครับเนาะ โอเคครับผม กระสอบเข้าไปก่อนครับ วันนี้กระสอบเดียวอยู่นะครับ ครับประมาณนี้ครับผม โอเคพอดีไม่แพ้ก็มี <laughs> ครับผม สถานที่ประจำครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไว้ห่มนี่ก่อนบอกเพราะว่า แดดค่อนข้างจะร้อนครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปช่วยจะ อ่าถ่ายให้ดูนะครับเนาะวิธีการล้างของ ของภาคเหนือเฮานะครับจะเหมือนที่อื่นก่อหรือว่าอย่างใดนะครับเนาะเพราะว่าอุปกรณ์เฮาก็เตรียมไว้แล้วครับผม นี่ครับแน่โอเคครับผม ได้อยู่ ได้อยู่สองกระสอบครับ โอเคครับผม ติดตามรับชมนะครับ ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์หนึ่ง
แต่ประเดี๋ยวถ้าหอนมันออกไปเกี่ยวไปเกี่ยวถ้าหอนได้แบบ
อาจารย์หนึ่งบอกวิธีการ วิธีการเหิงนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมไปห้ามอาจารย์ตีกันเดียวครับผมเดี๋ยวฝากอาจารย์หนึ่งครับผม
ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะอัน
เนี่ยพี่น้อง
ผมจะแยกดินออกก่อนนะครับผมจะแยกดินแยกอย่างกันเดี๋ยวต้องเหิงก่อนครับผม
เก่งเลยเช็ค ไปสอบสองอ่ะ
ได้
เปลี่ยนแนวหอก จะกลัวเรียกตัว
แยกคู่เลย มันต้องเอาคู่เลย ต้องเอากำกำอันนี้ก่อนเนาะ
บาหู ต้องคุณเมืองเหนือต้องหามาจากหนึ่งละน้อยเป็นลูกมือ
เอาละครับตอนนี้ เปลี่ยนแผนครับเพราะว่า
มือมือมีหลัง
เรา เราจะเหิงมาครับแล้วกลัวไข่เต้งมันแตกครับไข่เต้งมันเยอะครับ เลยต้องว่าเลยเอาใส่เลยแยกน้ำเลยครับผมเอาน้ำเข้าใส่แล้วก็แยกเลยครับ เพราะว่าเหมือนมันได้เสียหายเยอะครับ
นี่นี่แหลกแหลก
อันนี้สมอวะเนี่ย
ดีงามเนาะ ดีของดีเหมาะหรือดีดำอ่ะไม่ได้ ย่อไม่ลุ่มเลย นี่ขนาดคู่เดียวนะ ไม่หรอคู่เดียวโหลน ม่วนขนาด คู่ลี่น้ำเหมือนหน่อยไง หลงน้ำกว่าไม่ได้ ก็เอาถังสองร้อยลิตรมาไว้แหละ โอ๊ตปุ๊บอ่ะ ขอปลาทั้งอย่างเรามันลอยเนาะ แต่มันจะนอกเลยคือมันไหน
แหกมันห่วง
แต่มันห่วงมันเออมันแบบนี้มันก็มันลอยแล้วมันมันน้อยอ่ะ หากปลาเปล่าที่มันมัน แต่มันแบบไปที่กินเลยอ่ะ มัน
แล้วก็ใจโคแล้วเอาอันนี้แนมเหมือนกัน
ครับผม พอดีฟังไปหอบเสียตีแม่ล้างคอยไอ้เปิ้นห้องไว้อย่างก็ มาถลองช่วยครับจานหนึ่งครับผมเสียตีครับโอเคเสียตีมาแล้วครับผม เพราะไม่ยิงมันจะ ไม่ยิงหรือว่าผู้หญิงมันจะละเอียดหน่อยนะครับน้องเพราะเอาเพราะใจมือนะครับคอยมันเต้งกลัวมันแตกครับผมนั่นแหละ
เปลือก ลูกอันตัวเก่ามาแล้วกัน
โอเคครับผม เสียตีมาใส่ช่วย
นั่นเนาะ คนซื้อได้เขียนบอก แค่วันหลายบาทก็หลาแต่
เอาของแฝงหรอ
แรกครับผมที่ได้ผลงานเขานี่กระสอบแรกนะครับ นี่กระสอบที่สองครับ แต่หนึ่งก็จะเริ่มแยกไข่ออกจากดินครับผมโอเค
แล้วเราไปกรอบไปยังหรอก กุ้งกรอบไปแล้วแล้วเอาสามตัวเต้นแล้วเนาะ
ไหน โอ้นึกว่ามีที่โลก ผมไม่ไอ้อันแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยว
บ้องขนาด
จะแม่
นั่นแหละสิ แล้วลูกนี้ โอ้
นี่นี่มาบวยจะลงไหนนะ
ครับผม ครับดูจานหนึ่ง
พ่อเหนียวไอ้แล้วตัวแวก่อน
ดูจานหนึ่งก็ลองแยกไข่ออกจากดินครับผมโอ้ยสุดยอดนะครับผลงานของเราวันนี้
นี่เป็นพระเอกแล้วก็แล้วเหลือ
จิ๊บจิ๊บครับผม
อ่าก็หาไปกินได้แหละด้วย
เมามันมาแล้วก็ ถ้าเริ่ม
ช่องอ่ะแง่เรื่องนี้
เนาะเนาะ
เอาอีบอกเล็กอะคนถือบอก เอาหนึ่งนะ แตกแบบไงมือนี่บอล
นี่ครับอันนี้รอบแรกเราได้ล้างแหมรอบเนาะอาจารย์เนาะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
ครับผมเดี๋ยวอันนี้รอบแรกครับเสร็จไปแล้วครับผมแต่ได้ล้างแหมรอบหนึ่งนะครับเนาะเพื่อความชัวร์ครับกลัวมันเป็นเศษทรายเศษอย่างครับผม โอเคครับผม ตามรับชมครับเราจะล้างรอบสองแล้วครับ ถ้าล้างรอบสองนี่เสร็จก็คือ ถ้ามันจะหันผลงานแล้วครับผลงานที่เราล้างเสร็จนะครับหลังจากล้างที่ว่ามันเอาขี้ทรายเอาเศษดินเศษหินออกนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวได้สรุปผลงานท่านให้ท่านผู้ชมดูแล้วครับผมโอเคครับผม
สอนอย่างไรเต็กไม่ครับ
ติดตามรับชมครับ
แล้วคุณรีไปกันสามมวนอ่ะสองอ่ะที่หานี่สองอ่ะเหมือนยังสามอ่ะ อาจารย์ต้องงงเลยนะแล้วขอขอม้วนนะวะ
พวกแมงวันเลย
ที่ไหน
ผมบอกว่าเขาว่ามันใหญ่
สองร้อยห้าสิบอ่ะให้มองห้าร้อยนี่กูออกสองร้อยอ่ะ เอาไว้เลยเนี่ยไอ้หนึ่ง ถ้าแถมมันมองห้าร้อยเนี่ยกูออกสองร้อยอ่ะ เนี่ยน่ะ แหกร้อยแหกตอกเลยแท้เคสลูกเขานอนกินบ่อยก่อนจะทดลอง
อืม
บ้านทำกัน
ที่ผมว่าของ
บ้ากะ บ้านหนู มาเป็นเป็นนี้มันมันไปออกเห็นเดือมันจะแง่มันเดือ มันหูอยู่จุ๋มอ่ะ
ได้แล้วกับมือแบบภาษา
เออ
ถ้ามันบ่ลืมต้น ดาราเนี่ยมาให้กินนี่บ่กินอาจีมาจีลิ้นบอก เอานี้มันหวานฟันฟันเอาน้ำมันมันบอกกินเม็ดมัน อร่อยมากๆเยี่ยมเยี่ยม อร่อยมากๆเยี่ยมกินน้ำมันเลย ฟันจะดอนลิ้นลิ้นลิ้นเอาน้ำ อืม อืมชอบมาก
เนี่ยโอ้บอกว่า สุดยอด ครับผมเดี๋ยวนี้ ผมสาตีจานหนึ่งก็ล้างรอบ ก็ท้องว่าอย่างลองรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวนี้เฮาก็ ทดลองเสร็จแล้วครับนอกถึงสองรอบครับเอาจนสะอาดกิ๊บเลยครับผมฮะจานหนึ่งพอผลงานหน่อยเนาะโชว์ผลงานหน่อยเนาะ โอ้โห
โอ้วันนี้สวยขนาดครับผม
สุดยอดเลยครับผมอาจารย์หนึ่งโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะจ้างให้ดูนะครับเนาะ ว่าวันนี้เรามีผลงานนักน้อยหมอกใดนะครับเนาะ
มันสะดุ้งเฮ้ย
มันมีแต่ดอย นี่
สาสองเก้าก็น่าจะเหลือประมาณสองโลสี่ครับ
มันรู้ว่าสามป่าย
อ่
เออเนี่ย
ประมาณประมาณนั้นนะครับ
าประมาณสองโลสี่วะครับเพราะว่า ฮักไอ้เนี่ยครับปีนี้นะครับเนาะไอ้เปิ้ลห้องอย่างเพื่อบ้านแถว <laughs> ประมาณสองโลสองโลสี่ครับผม โอ้วันนี้ค่อนข้างจะเยอะครับผม แล้วก็ เปิ้ลห้องว่าไข่ใหญ่มันเยอะกว่าไข่เล็กนะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับช่องกดเหลืองเมืองเหนือวันนี้ก็
อาทิตย์ที่
ก็ขอยังได้ก็ขอฝากเนาะอาจารย์หนึ่งฝากอย่างห้องก็
อ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ครับผม
อย่างให้กันตัวด้วยนะครับและฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับช่องกดเหลืองเมืองเหนือของเรานะครับ อ่าวันนี้ ก็ได้ผลงานไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมครับผมก็อาจารย์หนึ่ง
อ่า
แนะนุ่มครับแล้วก็สาตีมาช่วยล้างครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บอ้าวสาตี
บ
สวัสดีค่ะ
นี่ด้วย
สวัสดีครับผมแน่โอเคขอบคุณครับ